ไอ้สารเลว นายโชคไม่ดีแล้ววันนี้
ไสหัวไปซะ นายเพิ่งพูดว่านายจะฆ่าฉัน ใช่ไหม
ไม่ ผมไม่ได้พูด ผมผิดไปแล้ว อู่หยางเทียนเป็นคนบอกให้ผมทำ นายมันเป็นคนขี้ขลาดที่น่าสังเวชจริงๆ ทุกครั้งที่นายเจอผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ นายมันก็เป็นแค่คนอ่อนแอ
งั้น ดูเหมือนนายรู้เกี่ยวกับผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ในโลกใต้ดินเยอะเลย
อย่าคิดว่านายยืนยงคงกระพัน มีคนมากมายที่แข็งแกร่งกว่านาย ปรมาจารย์หลู่ เชิญออกมาช่วยเราด้วยคราวนี้
เขาคือคนเลี้ยงงูหลู่หยวน ชูยี่ ชายคนนั้นถูกเรียกว่าฆาตกรโรคจิต นายไม่ควรสู้กับเขานะ
ก็แค่คนเล่นงู เชื่อใจฉัน ฉันจะไม่เป็นไร
แต่
ขี้โม้จริงๆ ฉันอยากรู้ว่านายเป็นใครมาจากไหน
ช่างบังเอิญจัง เราเจอกันอีกแล้ว
ทำไม ทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ ปรมาจารย์หลู่ คุณมีความบาดหมางกับเขาเหรอ ฆ่าเขาเลย หุบปาก ท่านปรมาจารย์ ผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นคุณ โปรดอภัยให้ผมด้วย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ